รายการต่อไปนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย การดื่มสุราพาให้เมา อย่าลืมกดซับ กดซับ ขอบใจเด้อที่กดซับ ขอบใจหลายๆที่กดซับ
มึงก็ได้เนาะ
เอามาเต็มกะละมังนี่เด้อ
ว้าเต็มเลย
เต็มกะละมังไงเอ้า
เต็มเลยแท้เต็มเลยแท้ ปลาไหนอันนี้ปลาไซน้อยทุกคน
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ได้ป่า ได้ปู้สักคนผู้นี่
โอ้ย
ไปครับ
ขนาดหนอ
สอง
เล่าดีให้ได้ไล่ไปเดียวในป่านี่นะ
เนี่ยป้า โอ้ย
ต้องต้องต้อง
ป้า
เสียนไม้นี่ยอมรับเด้อจับป่านี่โคตรไล่เจ้านี่อ้อมมือเลยเด้อ
เป็นยังบอกให้ออก
อ้อมมือแล้วมันหนักเกินแล้ว หนักแต่ว่า ไปมานี่เรื่องใดบ่ใดบ่เกี่ยวเนาะ
เอาได้บ่ได้บ่เกี่ยวเออได้ไปแล้วพ่อเออเขาแต่ว่าเขาสวนแล้วก็เป็นป้าย
ข้อแต่ได้ไปเนาะความมักว่าซั่นซะ วิถีชีวิตเนาะนี่เนาะ
เห็นไหม
แม่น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 
วิถีชีวิตแบบพื้นบ้านความมักเรื่องใดบ่ใดก็บ่
สุดน้านี่มันนั่นที่
แม่น
เกี่ยว
แม่น
อยู่แถวบุ้งกับแถวบนเขาเอาที่นี่
ข้อได้ไปได้ไปสัมผัสบรรยากาศ
แม่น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 
ไฟไปได้ก่อน
โอ้เออ
สบายดีท่านผู้ชมแล้วก็สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ อ่ามื้อนี้ทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านเฮามาเดินทางมาฮอดบ้านทุกคน
อยู่ได้กินเนาะ
อันนี้บ่เลือกอ่ะ
มื้อนี้ก็เอาแบบชิวๆทุกคนบ่ได้เมื่อยไล่เนาะเอาแบบ
บ่มันไม่ยังมันมันเต็มทางคนนะเต็มทางเอาใส่หันโก
เมื่อวันพักวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละเนาะได้ประมาณ กล้าเอาว่าซั่นซะประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ โลนี่แหละทุกคน เนาะบ่สั่งเนาะแต่เฮามาเบิ่งตัวจริง
เอ๊ะปรากฏให้ว่าบ่ได้
นี่ นี่ซูมนะ เอ้
โอ้
ไว้คักบ่มื้อเนี่ย
คักคัก
คักเนาะ
คักกูแต่ละเทื่อ
สบายดี
สบายดีสบายดี
เป็นไงคักบ่มื้อนี้เนาะโอ้เสียนยังเฮ็ด
โอ้สุด
หนักเกินแล้ว
ซาวโลบุรุษแล้ว เพราะว่าทุกนี้มันซาวโลดิ
บ่คันว่างามก็สิบ่เปลี่ยนรูปไหมคันบ่งามก็ แนวใดสินะจะลงถ่ายรูปแล้วส่งมาบ่
ประมาณสามสิบโลเนาะ ฮอดบ่ฮอดบ่
แล้วเจ้าก็เพิ่งไปไต่เบิ่งเด้อ
ฮัลโหล
สามสิบสี่สิบโลเลยมื้อนี้เนี่ย
เพราะว่ายังมันบ่ได้ไล่คือได
ร่วมกันนะ ร่วมกันเนี่ย สี่สิบห้าสิบโลที่นี่ ให้เสียนไม่ ทอกขนาดเลย
ถ้ามีถ่ายเบิ่งอีกบ่
ปะไทย
เพราะว่าเราโทรมาเสียๆอีกบ่คันเอาเราก็เลยคันเอา
ปลาเป๊ะปลาลัด ปลาถูกองนอกก็มีสุนัข
เกินแล้ว
เกินละเกินร้อย
โอ้ยโอ้ย มึงก็ได้เนาะ
เอามาเต็มกะละมังนี่เด้อ
ว้าเต็มเลย
เต็มกะละมังไงเอ้า
เต็มเลยแท้เต็มเลยแท้เต็มเลยแท้
เต็มเต็ม
เต็มเลยแท้
ไปกู้มือนั่นแถวเนาะ เอายังเป้าอันนี้เนาะ
ยังอยู่เป้าอีกเหนียว
มันสิเกินไปแล้วพี่น้อง
เอาจะมาป้าอยู่ตรงย่างนี่ก็บ่แห้งอ่ะนะ
อ๋อพวกยาวต่างหาก
โอ
เออ้
ย
มาครับวะ
บ่อันนั้นต่างหากอีกเลย
เอ้า
นี่
ก็ยังมีต่างหากอีก
เอออันนี้ เอ้าปะโทยังมาแล้วต่างหากแค่น่ะ
ยังมีต่างหากของต่างหากอีกวะ
เออ
ไล่ตังหากขนาดเนาะ
มาเลือกก่อน เอานี้เอานี้เลือกก่อนเด้อ
มันไล่ตังหากขนาด
ให้ว่า
อ่าเมี่ยงอันนี้นะ
เลือกเลือก
ต่างหากข้อต่างหาก
เลือกป้าไปเฮ็ดผสมติ
บ่อัน อันนั้นมันงงเด้อ
วันก็จะตื่นกันแล้วค่อย
เอานั่นซะหุ่นวะ เออ
ฮะ
ป้าห้องนั่นซะหุ่นวะ
เออ
ป้าโถ
เอาไปเฮ็ดผสมเลยอันนั้นน่ะ
เฮียอันนี้คัดมาเฉพาะเลยนะเนี่ย
ไปเฮ็ด เอออันนี้เฮ็ดผสม
เออขั้นมาสม
อ๋อ
เออ
เออ
พอได้ป่าเนาะเม่นเลย
คัดมาเฉพาะเลยเนี่ย
ให้ไอ้ไม้ไปเฮ็ดผสมอันนั้นน่ะ
ห้องสนิทไป
อ๋อเฮาก็แบ่งกันแล้วมันไล่เด้
บ่แบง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 
เออแล้วแบ่ง
ก็จำนวนหนึงเด้
ปะนะ
ใจเนาะ
คัดจำนวนนึงเหรอเฮ็ดผสม
อันนี้ใจออกต่างหากเนาะไอ้ไม้เนาะ
มาแล้ว
เนาะใจสนิทบ่
มาแล้วจะใช้จะใช้กับไม่สิสิเฮ็ดเป็นป่าแล้ว
บ่เอาปลาปลานี้ออกก่อน เอาเอาเอาปลานี้ออกเฉพาะ
จังว่าเฮาคือ
มาฟังนี่
เข้าใจเข้าใจเอาปลานี้ออก
คัดมาเฉพาะอีกเลยเนี่ย
บังไฟเห็นบ่
บังไฟ
โอ้ย
ไม่มีอะไรของผม
โอ้ เนี่ยอยู่นี่กับมีสู้
มันสิเกินไปแล้วนี่
เนี่ย
หื
เออ
เออแม่นแม่
โอ้
มีหว่าอยู่นั่นก็มีหว่า
นี่
เจียนน้อยนี่นี่
โอ้เสียนไม้นี่ยอมรับเด้อจับป่านี่โพดไล่เจ้านี่อ้อมมือเลยเด้อ
เป็นยังว่าห้าออมเลย
อ้อมมือแล้วมันหนักเกินแล้ว
เออ
หนักเกินแล้ว
ว่ายันประดับสิ
เออ ดำไปซะเลยก็อยากจับได้หมด
เอาจาน
เนาะ อ่ะ
จะประคองกันอย่างไรเนาะ
นี่
เออ
โอ้เนี่ยพี่น้อง อันนี้มันปลาในเนาะ
อ๋อจะว่า เอี้ยเราก็จะมันตาย
ปลาในไซส์เยอะทุกคน
เข้าไปเข้าไป
เนี่ยโน่ปล่อย
อันนั้นมีตีเอียนที
เกินไปแล้ว
เอียนล้วน
เวลาคอกมาดุกอีกเลย
โอ้นี่ปลาในไล่
แล้วพอไปดูอีกตัวนึง
ปลาในอันนี้ปลาไซส์น้อยทุกคน
พี่พี่อาจารย์จับอาจารย์ ทำไงเออ
โอ้
ปลาร้าไปบนนึง
อืม
ปลากระทิงตัว
บ้านสิเลือกปลาในเฉพาะเด้อ
เออ
เนาะ คัดคัดออกเป็นประเภทปลาซะ
อันนั้นไป
เนี่ย คือว่ามื้อนี้เฮ็ดแบบลิ้นเลยบ่เฮ็ดแท้เลยเนี่ย
สี่เนาะ
เห็ดแบบเครื่องมือสิเอา
แบบเครื่องมือเนาะ
จานจับได้ไหมนะ
ห้า
เออ
เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
สามโอ้สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สาม
สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
สบายดี
สบายดี
โอ้พอดีมาเจอน้องสาว มื้อน้าไปห้าปลาน่ะบ่มื้อน้าน่ะ ขันว้างน่ะ โอ้
ตายแล้วไหม เรียนน้อยเออมันน่ะกลาดน้อยนะ
จากตัวแล้วจากตัวแล้ว
สามสิบเจ็ด
ลงกำไปทางขึ้นเลย
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
อืมสามสิบแปด สามสิบเก้าตัวที่สี่สิบไปอยู่สี่ดูใส่
สี่สิบวันบ่มี
ว้าวโธ่มีสี่สิบพุ่นนะเนี่ยตัวที่สี่สิบนี่
เอ
สี่สิบตัวปะใน
สี่สิบอ่ะ
อืม
ปลาในสี่สิบตัว โอ้โหเป็นอะไรเนาะโหดหรือบ่ตอนนี้โหดไล่บ่อ่า
ปะนินเด้อ
เออ
โอ้สุดละสุดละ
หนึ่ง
ปลาในสี่สิบ
สองปะนิน
ปลาดินสองตัว
อืมสามปะนิน
สามตัว
สี่ปะนิน
สี่ตัว
ห้าปะนิน
ห้าตัว
สี่สิบเอ็ดไอ้ปะ
เออเออให้ผู้
หกตัว
ให้ผู้เงินมาให้
ปะในสี่สิบเอ็ดไอ้
ปลาในสี่สิบเอ็ดตัวทุกคน
โอ้ปะนินนี่เอาไว้บนนู้นซะ จุนั้นมันสิยากเลือก
เออเออ
หนักพูดแล้ว เซียนเซียนเส
เรื่องมาเนาะเอ้ยเนาะ
เซียนเส มันหนักเกินแล้วปลาในนี่นะ สี่สิบเอ็ดตัว มันโพดแล้ว
ป่านี่พ่อกินเบิร์
มันเป็นกินลีเนาะ ป้าพ่อมันซึ่งเล็บไปเลย
เลี้ยงปลาดุกดิ
ตายเราปลาข้อน้อยนะ อันนี้ยังไม่ตายเถอะ รอดอยู่
โอ้ตายตายแน่นอน
แปด
เออรอดเออตาย รอดรอดรอด
แปดแปดตัวข้อแปดตัวยังฟังได้อยู่
ดังไฟ
ปลาร้าดอยที่ซะ
ปลาชุด
ปลาร้าอะไรนะตึ๊บก่อน
ปิงป่า
เป็นอะไรกันเสกมื้อนี้
เออมั่นดูมั่นมั่นคุ้มค่ากับการลงทุน
คุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่า
ชิวๆเลยมื้อนี้เนาะบ่ได้แท้เลยเนาะ
เออบ่ได้แท้เด้
แท้ต้องระดับสามโมงเนาะ
โอ้ก็แท้ได้ประมาณโมงสองสามโมงหมดแล้ว
โอ้สิ้นสิ้นเข้ากันอยู่เนาะ
ตีหนึ่งตีสองตี
เมียเมียเมียลมได้เด้
เมียลมได้เนาะ
เมียนอนรับป่าแล้ว
เออคันเมียนะบูธนี่ลมบ่ได้
นี่นี่รถ
เออปาด
ส่งคืนจ้ะบ่ให้บาทนี่เออโอ
เคเลยดิ
โอเคโอเค
เกินคาดเนาะ
เออ
เออปากข้าว
เออห้าเห็น
มันใจขนาดเลย
พี่น้องมื้อนี้ถือว่าเต็มระบบเลยมื้อนี้เนาะ บ่มีหยังสิเว้าเลยมื้อนี้เนาะ
ความอร่อย
อันนี้ปลาเนี่ยก็เสียน
ปลาน้ำเปิ้น
ปลาน้ำเปิ้น
เออ
เฮ็ดยังกินแบบแซ่บ
เออ เห็ดส้มไปวัด
เอาโอ้โห
อ๋อเขาต้องเพิ่ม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 ดุ้งเขาเลย
นี่ก็เฮิงเงินหัวน้อยๆไปให้ดิฉัน
เดี๋ยวทีมงานเฮาสิแบ่งกันเนาะทุกคนเนาะ
อืมตัวเอาเฮิงเราไปดิ
ใส่หน่อยใส่ยังแล้วยังมีอันเมี่ยงอันนี้น่ะ ยังอยู่เป้าเต็มเลยเนาะ
ยังอยู่เป่า
ยังอยู่เป้ายังไม่ได้ล่มกันเท่าไรพี่น้อง
ปากตาบ
กระตาบ โอ้มันเกินไปแล้วบ่ฮะ
กระตั้มกับ ป้าอันนั้น
ป้าลองเขาสินี่บึ้
อันใด
นี่น่ะ
เออ
เอาละใจป่านั่นออก
ปูเลยเนาะ
ปูสักคนพูดนี่
โอ้ย
ไปครับ
จับจับไว้เลยจับซาบ่ได้
นี่มันพูดอ่ะ
อ้าวมีแต่ท่ายจับไปช่วยกันเลยไม่เนาะ
โอ้ยยาละทายยังเหลือจัง
โอ้ย มันก็โดนยำนี่เนาะ
โอ้
พี่ก้ายนี้
ปูปูบนมันปู
บ่ปูเนี่ย
มันมันมัน
บัดสุดท้าย
ปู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 บนมันปู
บัด
ปูมัน
เออบัดสุดท้ายมาปั่นกันมาในปูนี่ ตะกี้เอาหน่อย
ได้แม่จาน
สิปลาแดกพูละให้เลยเนาะ
เห็ดแม่จาน
จับช่วยกันนะ
ไอ้สงสัย มาหน่อยเมย์เนาะ
ถ่ายไหม
ถ่ายตอนเห็นเห่าได้เด้ตอนนั้น
เห็นในเร็ว
ที่ได้
ห้อยบ่ปั่นจีห้อยกูเก็บเกี่ยวหมดเลย
ห้อยปั่นหมดเลย
มันเพิ่นเนี่ย
โอ้ปลาข้อปลาข้อ
บ่
อยู่มาหอบ
ทุกคนยังบ่แล้วเด้อกำลัง
ยังนี่ซ้
กำลังแยกแยกปลาสนิทปลาทุกคน
ยัง
ใส่ปลาใน ปลากระเดิดปลาก้าปลา
ลืมปูด้วย
กระทิง
มีไล่ใส่เนาะ
ปลากระทิงปลาข้อ ปลาเนี่ยก็อันนี้นะปลาเนี่ยก็ปลาน้ำนี่เนาะปลาน้ำปลานิลปลาตอง เดี๋ยวเฮาสิมาแยกแล้วก็ปั่นกันไป แบบวิธีแบบพื้นบ้านแบบผู้เบาผู้เบาพื้นบ้านผู้เบาอินดี้เนาะ
มาใจห้อยออก
เออใจห้อยสัมผัสทานใหญ่ได้ไหม
นี่เป็นอะไรมือนี้นะ
ที่ว่า ได้ไล่โอ้มือนี่นะ
ได้ไล่เนาะ แล้วก็รอบหน้าก็สิไปจำจุที่
โอ้ไปทุกรอบเลยคันส่วนนะคันบ่ส่วนเลยบ่ไปได้
ปลาดุก
เอาบาถูหนักสุดที่ หนักเกิน
ไปฮักอะไรใช่
เปล่าเนี่ยเนี่ยบอกไว้นะเอาที่นั่งคนนึงก่อน
นี่จับให้จานสีหนึ่งเมตรนั่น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 
ลงหันมาลงหันมาลงหันมา เดี๋ยวเดี๋ยว อันเป็นการ
เออหนึ่ง
ยกออกไป
หก หกพูดเนาะหกพูดเนาะ
หัวหน้าเอาตัวตัวยาวๆผม
เออตัวยาว
หกพูดเนาะ อันนี้เป็นปลากระทิงลูก
มาใช่เอาตัวใด
ตัวได้ก็ได้
ปลากระทิงตัวมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวได้ก็ได้
ปลากระทิงไซจัมโบ้
ซ้ำกันเนี่ย
โอ้ตัวนี้ยากกว่า
ตัวนี้ไซขี้บ่ปลาเนี่ยจะไปขวดอ่ะ
อืมค่อยบ่เคยใส่เอาตัวนี้ซะ
บ่ใส่นี่
ไปออกไปยังกับบ่ไซบ่
เด้จวดเลยเอาออกไว้ ตามลำดับ
หกพูดพี่น้อง
ได้ประโคมนั้นเป็นน้ำจานเคนเด้อ
เออ
หกพูดหกพูด
ไปจัดหมดแล้ว
เออปั่นกับมันนี่นะครบเรานี่นะหกโตต่อกับโอ้เรื่องละเอียดเลยจับกล้องนี่ซื่
บรรยากาศการปั่นป่าของหมู่บ้านในบ้านทุกคนเนี่ย
ละเอียด
เสียนยางเพิ่นกำกับเลย
คนต้องเมื่อย
ละเอียดมือนี่
ครับ
ขึ้นฮอตเสียนซี่เลยเนาะ
สอง
ส่งหัวให้เสร็จสิ้นเลยเด้อ
ส่งไป ขนาดหนอ
สองสี่สี่ละกลับคืน มาเมื่อกี้นี่ตัวใดตัวอันนั้นน่ะ เออนั่นละ
ตาตา
เออเมื่อกี้นี่ตัวนั้นแหละนี่เอาตัวนี้มันนี่เออจังซี่
โอ้เดี๋ยวเลี้ยง เลี้ยงเถอะ ขันไม้นี่
เกินไปแล้วเนาะ
โอ้เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
ทุกคน
ทันยังไงตั้งใจขนาดทันยังไง
โอ้ตั้งใจ
ตั้งใจขนาด
เออตั้งใจเถอะ
คนเมื่อยคนเมื่อย
หนึ่งสอง
บางคนก็เมื่อยก็เวียกกับงานบางคนก็เมื่อยก็ครอบครัวดิ
สามรองเนาะ
บางคนก็บอกให้กลับแต่เวทเนอะมันก็มากลับค่ำสินี่เมียหน้าสินี่ไปเฮือนก็เมื่อยอีก
คนขายขนาดในไฟอันน่ะ นี่กระซ่าเนี่ย
เออซอกไอ้น้องฮอตไข่โอ้
ปลดล็อกขนาดเนาะ
ฮอตไข่ปลดล็อกเลย เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากลับไปกลับมาได้
กินป้าบุเป็นความดันตีกินป้าน่ะ
ตัวแม่ฮะ
เห็นไหม เห็นไหมกินป้าบุเป็นความดันตี
โอ้ลดความดันกินปลาด้วย
กินต้องตัว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อายุยืดไหนกินปลาน่ะสลัดอีก
ปลากระทิงตัว
ให้เอาแต่ห้องแดงแล้วก็พอแหละเพราะว่าเพิ่นคัดเลือกแล้วแค่นั้นเอารถพุทธเสียว
ป่านี่เนี่ยเลย
ห้องแดงจะตายเลยห้องแดงเลย
ห้องแดง
เสียนไม่จัดการ
ป่านั่นแกโอ้คักในป่าน้ำ สมเฮ็ดยัง
ซูชิกับมันเลย
สี่หก
เออตัวนี้มันเหนียว
นะ
เออมันจะเหนียว
โอ้เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
อ้าวละเอียดขนาดเว้ย
เออเลือกวันเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่เราหัวมา
นั่ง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 
เราหก
ท่านผู้ชม นั่ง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 
ท่านผู้ชมนั่งนั่ง ส่วนท่านผู้ชมนั่งนี้คุณเนี่ย เกินไปแล้ว
เอาอันกระมังตั้งโกะมากูเด้
ตั้งโกะ
กระมังตั้งโกะ
เออเอาอันนี้
เออ
เอียน
ให้หัวหน้าเลย
เอาเอา
มันเป็นไข่แต่ไข่น้ำมันก็ไปเพียงแม่
เอาเอี้ยนน้อยก็เช้าหนึ่งเอี้ยนน้อยน่ะ
ลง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 โยสโกบอลนี่รถเอียนน้อยน่ะ
นั่นแหละมาต้มไก่ทุก
เออมีซูซี่กันเยอะนี่
อ๋อเอียนมันสักกิโลแม่
โอ้เย็นเลี้ยงเนี่ย
อืม
อ๋อ
ไม่รู้หรอก
อันนี้มันยังไงเอาใส่บิ๊กเดี๋ยว
บ่บ่บ่
แบบตัวซ้ำกันซ้ำกันนะ
เออ
เมื่อนะ
ตัว
ตัวน้อยใจได้พ้นก็ได้
มีตัวเนี่ย
ตัวมันกล้ามาซูซี่แล้วลง
เออไซบิ๊กเนี่ย
ใส่บิ๊กแล้ว
ขายไหมจานเก่งขายไซบิ๊กเนี่ย
เออใจมันก่อนไปให้
ตลอดละทายตลอดละ
ใครจะลดสามสี่ชั่วโมงขึ้นมานะถ้าสิไปตัดเอา จาน
มันโซ่ หมดแล้ว
โอ้โหมันจะแม่คนเราเนี่ย กล้าว้าวเนอะ
ลำพูด แบ่งกันพูดตู้
เขาได้เมาเรานั่นที่แล้วก็แล้ว
จากตัวกับปานไหนจากตัวก็สี่เท่าไหร่ก็สี่สิบสองหรือสิบเอ็ด
สิบสองอ่ะ
สิบสองคู่ จบอยู่
ไปมาสี่สิบข้องคู่ไหม
คู่ เอาสิบสองคู่สิบ
สี่สิบสองแต่น่ะอยู่บัดเดียวไหนเราอยู่พี
มาละ
โอ้
นี่พี่เต็มแล้ว
เออ
เราให้น้องสาวกินซ่องตู้
เออเป็นสี่
ใส่นี่เลย
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่สิบสี่บนสี่สิบหก
ของเรานั่นตัวนึงสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดตัว
ป้า
สี่สิบห้า
มันจะเกินไปแล้วเลย
สิบสองสิบห้าสองกับสิบสี่สี่สิบห้าตัว
ไอ้เนี่ยปลาพี่ตัวนึงกับปลาน่ะ ว่ามันคีกอยู่กี่นี่นะ
โอ้ยคือวันใหญ่เฮียยังวะ
โอ้น้อยกันปลาเนาะน้อยกับปลาเนาะ
มานี่มานี่ปล่อย
ตัวว่าเมื่อกี้นี่เลย
ปล่อยลงอ่างละ
ได้แล้ว
เอาก้อนตัว ตัวพูดทัดไปเลยสิ
ปั้นป้าได้สมงป้ายแล้วพี่น้องยังบอกเขาบอกเลย
นี่ยังบ่ได้วายังไงได้เนี่ย
อันนี้ปลาสังเย็บปลาสังเย็บแล้วเนี่ย
เออสั่งเย็บ
เออสั่งเย็บเออได้แล้ว
ได้พูดละโลเนาะสั่งเย็บเนี่ยเนาะ
อันนี้ค่ะตอน ตุกซ้ำพีดีกับพ่อซ้ำเพื่อ
อืม
ล้างซ้ำพีดีกับพ่อซ้ำเพื่อ
บ่ข้าตัวปัญหาจะเขาเสียหาป่านั้นเพื่อหรอกมันนี่เขาเดินไล่นะ
เออปาน้ำให้สุดย้อนเลยมือนี่น่ะ
มือนี้
ไปแล้วบ่ได้ได้
เขาบอกเคยเห็น
เจ้าหน้าที่โบได้
เขาว่าสิกล้องตึ้มอยู่เกิดเจ้าเลยบ่ได้ก็ได้เนาะ
แม่นนี่ได้โอ้ปะน้ำ
บอกคันโทรศัพท์บ่ดังนี่ค่อยกอง
จะกล้องเนาะ
โทรศัพท์มันดังเด้
ใช่
กล่อง
แกไปอยู่กับเรื่องกับตัวเนาะ
เออบ่นั้นกล่องไปเนาะ กล่องเฮ้อนะ
เออบริหารได้กล้องสมบูรณ์
มือกล้อง
ไปบ่ได้
สั้นๆแล้วเอาไว้
มันจะมุนไป
ป้าไม่จะพวกกินหน่อยเนาะ
อ่า
อ๋อเราปอกห้าพัน
บ่กินบ่กินกูเบิ่ง
ว้า
อันนี้เขาติดจู้สิ เสียเจ้ามา บอกเลย
เอาไปจ้องมา
บอกเลยมา
เออ
เอ้ย
เล็ก เล็ก
ไอ้เคนเจ้าก็สิเกินไปเลยไอ้เคน มันเกินเด้อ
เอาขึ้นวะ
เล็ก
บ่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 กินบ่กินอีว่ายังก็ว่ามันบ่กินแต่อยู่น้ำพุ่นมาน่ะ
แห่งหายมาดีกว่า
เจ้ามาพ่อได้เล็ก
เจ้าไว้
ตอนที่ใส่เต็มทง
ออน
บ่อันนี้มีดปัดนั่นนะตุ๊กนั่นเลยนะมันก็อยากตุ๊กกี้เด้
ปุ๊กกินไปซะ
เออเอามีดปัดตุ๊กไว้นี่นี่ข้างล่างนั่นนะเออนี่นี่
จ้า
นี่นี่ข้างล่าง
จานกิ้ง
เอาเอาปัดตุ๊กเออเอา
เออทีนี้ประเด็นที่มีสับ
พอถูดาบนี่บริ
โอ้
เขาอยากพักผ่อนเขากำลัง
โอ้
ออกละมีดเลือดดังออกเลยนะ
ก็แพ้ปุ๊กนึงห้าพัน
เออแล้วมันนี้บ่กิน
ลงไปเรื่อยๆเลย
อืม
ป้า
เรากินให้กินบ้างนะลงไปเดียวนึง
มันกินไป
ดาบฟ้าฟื้น
เล็กเอ้ยเอาเจ้าให้พ่อดู
เอาอันนั้นก็ได้เอา
เนี่ยเข้าใจดีวะ
โอ้เปลี่ยนจอกเลยเนี่ย
บอกคืออินเดีย
เอามันมืดไหมมืดไหม
มาเมื่อแล้ว
มืดนั่นเนี่ย
ให้ไม่
โอ้เสียนเขียนในตาฮือเลยเปลี่ยนช่องแล้ว
มันบ่กินผ่านมา
บ่กินนะ
มาโทรศัพท์นั่นเนี่ยไอ้ไม่
เออ
ปลาคอยลากเขาเจ้า
เออเราคนเหนื่อย
นี่สเตอร์แม่ไปเห็นบ่ฮัลโหล
แล้วทำกันแล้ว
น้อย
ทำแล้ววะ
ทำกันแล้ว
โอ้วันนี้เนี่ย
อย่างไรมา
เอาตึมในนึงแม่
สิเป็นไง อ๋อ
ฮัลโหลสเบียงบ่ได้
เออเอา
เออ
สำคัญเนาะฮักสำคัญเนาะ
อ๋อ
ต้องเอกภาพเด้
แม่นปั้น
เราเมื่อกี้นี่นะ
ปั้นป้าไอ้เคน
บิดนี่คือหวาน
เคนเคนปั้นป้ายังปั้นสำคัญเราสิเอาสำคัญซะเลย
ภาษาฮิปไตยนี่มันบ่
เสียนไหม
เอกภาพ
เสียนไหม
เออ
ปั้นป้ายังปั้นสำคัญเนาะ
เออ
แม่นเราจะค่อยเอาตัวใหญ่เด้
เรา
มันกินไรเด้
แหงหายไปเนี่ย
กันจะกินแล้ว
หนักแล้วพี่น้องหนักแล้วคุณเบ้าคุณ
เอ้าคันเว้าเรื่องอายุสูงเลยโอ้ยให้หัวหน้าไล่คนโอ้
แม่นแม่น
เออแน่
คุณเบ้าคุณบานเฮ็ดแล้ว
พวกปั้นนี่โว้ยพวกบ้าหืนบ้านสิเอาไล่กูมู่เด้ เป็นบ่
ปากบอกแล้วปากบอกแล้ว หนักแล้วหน้าแดงแล้ว ยังไง
นี่อันนี้
โอเคอยู่เนาะ
ว่าที่ว่าเพิ่นว่าอ้อมมือแล้วว่าเรื่องปั่นเนี่ยบ่ได้ว่าเรื่องจับเลยก็
โอเคพี่น้องโอ้มื้อนี้
จะมาเนี่ยค่อยไล่กูมู่มันบ่
ได้ปลาไหนทุกคนได้ปลาไหนได้ปลากระทิงได้ปลาข้อ จัดเล้าข้าว แก้เน่าทุกคนเนาะทีมงานนี่คือทีมงานทีมงานวิถีชีวิตพื้นบ้านทุกคนหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่คือชีวิตจริงที่เบ้าคิงแล้วก็ทางทีมงานได้นำมาเสนอทุกคนเนาะ ฝากทุกคนที่เขามาเบิ้งแล้วฝากกด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์มาให้กำลังใจเบาคิงเบาคิงจะถ่ายทอดวิธีตัวนี้ไปให้ทุกคนได้เบิ้งนี่เป็นการหาอยู่หากินแบบเครื่องมือที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาผสมประสานกับวิธีพื้นบ้านแล้วก็แสดงถึงความสามัคคีของทีมงานทุกคน
มื้อนี้ลงเวลาเพิ่นดี
ถ้าหากว่า บ่สามัคคีจะเฮ็ดบ่เฮ็ดได้แบบนี้ทุกคนการมางเหือะมางอย่างต้องใส่ความสามัคคีเนาะ
จัดกิ้ง
โอเค
ชื่อหรือพงนี่ชื่อแต่ห้องหัวหน้า
ให้ไม่อยู่สิเพชรเรียกบ่ไล่แล้วมึงเลยก็เขาเจ้าไปก้อยไปใต้ห้างเขาเจ้าแล้วมึงเลยนะ
มันรบกวนเวลา
ปลาปลาได้ขี้กบ มาด่าฮะ
เอาพี่มาถึงบอกฮะ
หนึ่ง
สี่สิบสองยังบ่ขี้
ไม่บ่หันหก
พี่ป้าถึงบอก
ปิ้งตัวขี้
ตักบ้านไปห้ามพระซะบ่พระสิเอาบ่นี่เนี่ยเดี๋ยวเขาสิบ่เนาะ
แล้วเอาจะล็อกว่าซั่นนะ จะล็อกว่า
กลับบ้านได้บ่เนาะ อีกกลับบ้านได้บ่เนาะ
นี่ปักนึงเด้มันบ่เวียนแก้โม
มันก็เขาแรงให้เมียหันปีงก็เดี๋ยว
ออกมือเลยเด้อออกมือเลยเด้อ
บ่ประโคกับอาจารย์ไหม
พ่อไปแล้วนอกกัน
เกินไปแล้ว
โอ้ยพอทอดเฮือนเราบ่ต้องย้าน
ยังโทรนำอยู่เนี่ย
กำลังปั้นปลา
อ้าวอยู่นี่นะ
โอ้เป็นอะไรมื้อนี้
สบายสบาย
สบายสบายเนาะ มื้อนี้บ่คือมื้อนั้นเนาะฝนตกห่ำออกมานะป้านั้นพีลึกไล่
ฝนตกห่ำปั่นมัน
หนักไล่มื้อนั้นนะมื้อนั้นเนี่ยสองโมงสามโมงเนาะ
วันนี้เราซิวๆสบายสบาย
มันหนักเกินไปแล้ว เอาของปลอมดิเนี่ยเราปลอมดิ
กล้าเปล่าเนาะ
ลองลองกินเราปลอมดิ
กล้าเปล่าของแท้เนี่ยเขากินเราเลย
ไปเมื่อซะเสา
แหงหายกว่า
เอาไป สับปัทมอ
หนักเกินละ
โอ้จานใส่มาแล้ว
โอ้นำมาแล้วนำมาแล้วเป็นห่วงขนาดเลย
เป็นห่วงขนาด เออมาคนนี้แล้วจะปิ้งป้าไป บอกกันมาแทบบ่
เอาปิ้ง
อ๋อไปปิ้งคนนี้ไฟไฟมันขังเย็นแล้ว บอกมาแทบว่าไฟดังขนาดนั้น
อ้าวคือว่ามามีอันติดไม้ติดมือมาสะดอกโอ้ยเนาะไปปิ้งปลาซะนะ
บอกค่อยค่อยจี้นั่งมาชุดนึงละมาพามีมาให้
เออแม่นบอกมึงอยู่จังนั่นนี่มึงกินเอากู
เออฮะเนี่ย
เอาใส่ไป เป็นให้เอาใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์มือนี้
ใช่ บอกแบบกันเองกันเองนะบอกก็เป็นงอนหลักเข้าไป
คันเมียเสียหายเรามาบอกให้ค่อยเด้อ
โอ้ยหนักไปพี่น้อง
ก่อนให้ค่อยกูห้องดิ
มันใจจนว่า ดาวลงไปแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
เห็นบ่
บ่หยุดได้จักตู่
เชียนไส้ดิ
เดียว
ได้แล้วรอบเลย
ต้องดี
แต่ว่าบ่เวทบ่ได้นะตัวเดียว
อ๋อเราเรียกเราเรียกกันเสื้อ
แต่ว่าอันเก่งเนี่ยจำปะตองไหนคือมาสมควรเลย
เออ
ความนิ่มนวลคนเลย
ได้ตัวเดียว
ก็ปะตองเด้อ
นั่งยังจะประคอแต่เรื่องแนวอะไรน่ะ
โอ้จับปะคอได้นี่
ได้แล้วดิมาข้อค่อยได้แล้วดิ
เออ
อ๋อประคอแต่มาจับนะอะไรเลยเนี่ย
อันนั้นมือนะลูกลูกขี้แล้วกำลังจะไป
เชียนไม่เลย
น้อง
เชียนไม่ได้เฮ็ดแห้งพูดแล้วให้ออมมือได้แล้วนึง
เอามือ
โอ้เหมือนนะเขาไปเจ้านะฮะเจ้าจับ
โอ้แห้งหายเกิน
เนาะฮะเสียกินกับเสียนใส่เจ้า
โอ้ย
ได้กินย้อนหมดโอ้
มุมปักมุมปลาร้า
หากิน
เด็กส่งเสียงไหมต้องเสียนนะมุมหูปลาร้า
โอเคสบายดี
เอาไปจับปลาปลาลูกโอ้ย
วัดไป
เนี่ยจะกูปลาดุกปลาร้าให้สิเลย ห้างมันนะมันก็มีแวกวักเดเนาะ ขันปลาดุกมันก็มีวีอยู่นี่เนาะ คันรู้ไปตะเลื่อนสุดสินี่มันแสดงว่ามันปลาร้า ขันปลาดุกมันวับนี่มันขึ้นนั่นเออ ปลาดุก
ตัวมันก็น่าน่ากันนิดนึง
เออมันก็ตั้งกันโอ้
มันคนซุกเลย
ตั้งกัน
จานปลาดุก
ปลาดุกนี่ ซับซีปลาดุกเดี๋ยวดุดดุดเลย
อันมั่นใจละตะกูหูมันลด
นะปันต่อ
ปันต่อปันต่อ
เดี๋ยวเย็นไปก่อนไปเจ้า
เอาไปปูอ่ะ
มานี่เอากันห้าเฮ็ดนี่เด้อ
เนี่ยน้องไปเล่าดีให้ได้ไล่ไปเดียวในป่านี่นะ
เนี่ยป้า โอ้ย ป้า
เชียนปะตอง
นั่งหัววิธีเอาสินมัน
เออ
แล้ว
หมดละ
แต่เนี่ยลีดเอาเลย
อืม
แต่กินดีๆลีด
อันนี้นะอ่า
งามให้น้อง
อ่าเห็นนี่เนี่ย อะไรเสียนสิ
บ่แต่ข้าวไฟมาเล่นอ้วนเลยเนี่ยเหมือนได้สนิทจับเลย
เด้อ
ก็จริงกว่า
มันไปอยู่นั่นนั่นน่ะเนาะปลาขี้ใส่นั่นน่ะเนาะ
แท้โอ้
เจอเบื้องกองเงาน่ะเบื้องปาดนั่นเขามือปาดเกียงเนาะเกียง
สมพออันนั้นว่ามันเนาะมันลิ้นคันดำไส้นี่ป้าโถ่ ว่าเจอดิป้านี่กำเอาเนาะ
ขนมไส้เดี๋ยว
บอกคนนี้บ่ฟังผมไว้นะ
มอสดเนาะ
คันจานเสกจานนี้ฟังไว้ จับโป้เลย
เป็นอะไร
เวลาไปเราจะพวกเจ้ามือพวกเจ้าเนาะจึงเขาไปจึงไว้นะ
ชำนาญเนี่ย
ประสบการณ์และความสำนิสำนานที่ละเอียดอ่อนที่สุดเลยเนาะ
ปูกับปั้นอีกว่าปูนี่มันเสียบเออปั้นมัด ปูก็ได้ให้มันได้ซ้ำกันได้ว่า
ไอ้เคนนี่มันเมาหนักได้ขนาด
เนี่ยกองนึงเนาะ
เป็นอะไรมันนี่เป็นอะไร
ว่าเธออยากซึมได้เหรอวันนี้
บ่ป้านะเป็นอะไรบ่เว้าเรื่องซึมนะ
ป้าเนี่ยโอ้คือว่าได้ได้ไล่โอ้ได้ไล่ก็แต่ละเทื่อที่ไป
ดีใจอยู่เนาะ
ก็ดีใจ
แต่ว่าที่ไปมาเนี่ยคือนี่นะก็มันบ่
แต่ว่า แต่ว่า ไปมานี่เรื่องใดบ่ได้บ่เกี่ยวเนาะ
เอาได้
ข้อแต่ได้ไปเนาะความมักว่าซั่นซะ
เขาแต่ว่าเขาสวดแล้วก็เป็นป้าย
วิถีชีวิตเนาะนี่เนาะวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านความมักเรื่องใดบ่ใดก็บ่เกี่ยว ข้อได้ไปได้ไปสัมผัสบรรยากาศ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางทีมงานยักบอก ว่าผมมักทุกคน ได้บ่ได้บ่เกี่ยวแต่ข้อได้ไปได้ไป
ได้ไปก่อน
ได้ไปถ่ายทอดวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบพื้นบ้านเนาะ
บ่มื้อนี้คันเฮาแป้งมือบอนเฮาเอาสุดท้าย
ประมาณนั้นทุกคนเนาะ ได้ลืมได้บ่เกี่ยวทุกคนข้อแต่ได้ไปได้ไปสัมผัสได้ไป
บ่เดียวเราส่งบอนน่ะนะ
ถ่ายทอดวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านได้ไป สามัคคีกันว่าซั่นซะ
คันไปแป้งซะได้เงา
การเฮ็ดไส้อ้วนเนี่ยต้องได้ซ้ำความสามัคคีกัน
เวลาเฮาสิเอา
ประมาณนั้นทุกคน
เนาะ กวนไตแล้วก็
เออนั่นแหละ
อ่าโอเคทุกคนถือว่าผ่านการปั่นป่าเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จเนาะ
สองชั่วโมงไป
ช่วงชั่วโมงปลายจึงแล้ว
เรา นานพูดเนาะ
ผ่านไม่นี่ก็โอเคเนาะปั่นโดยความละเอียดอ่อนแล้วก็ความเชี่ยวชาญสำนิสำนาญ
ละเอียดอ่อน
เนาะ
เอาสิ่งมาสร้างเบิ่งกันรุ่นลื่นกันเล็กน้อย
การ การห้าป่านี่ถือว่าเป็นวิธีแบบพื้นบ้านเนาะสิ่งที่เขามักประสันซะเนาะ
วิถีชีวิตแบบพื้นบ้าน
มักแล้วจังไปเนาะในโบราณโบสำคัญเนาะข้อจะได้ไป
พออยากแต่ได้ไปแล้วมาให้ครอบครัวได้กินโอเคละ
โอเคทุกคน
อันนี้ห้องพันห้องเจ้าไอ้ไหม เดี๋ยว อันนี้ห้อง พันเซ
เอาได้ก็ได้
เออเอา
เอารถ
เพราะว่าจะว่าเอาปลาโคตัวนั้น
ตัวนั้นผ่านปลาตองนะ
ข้ามปลาต้องตัวนั้นเอา
ตัวไหน
อันนี้เสียตัวนี้เด้อ
ตัวไหนผ่าน
ผ่านทิ้งตัวนี้เด้อ
เออเอา
ผ่านเซ่ตัวไหน
เอาตัวได้ก็ได้
ตัวไหนก็ได้วะ
เอาตัวไหนก็ได้ซ้ำกันเบิด
เออซ้ำกันหมด
เอาสิ่งมาสร้างบนรถ
เป๊ะเลยก็ประมาณประมาณอ่าทุกคน ประมาณโอ้ประมาณหกหกเจ็ดโลเลย
ตัวนั้นเด้อ
หกเจ็ดโลเนาะครบป่าทุกคน
นี่เอาไปส่งตัวนั้นเด้อ
เออใส่
โอ้
มันรักกูเข้ามา
เออ ปูเด้เขาจะเอาปู
เจ็ดพูดเจ็ดพูด เจ็ดพูดทุกคน เจ็ดพูด